여기 붙어라 모두 모여라. We gon' party like 리리리라라라. 맘을 열어라 머리를 비워라 불을 지펴라 리리리라라라.
정답은 묻지 말고 그대로 받아들여 느낌대로 가. Alright. 하늘을 마주하고 두 손을 다 위로 저 위로 날 뛰고 싶어.
나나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 나.
Wow, fantastic baby. Dance. I wanna dance, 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 dance. Fantastic baby. Dance. I wanna dance, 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 dance. Wow, fantastic baby.
이 난장판에 끝판왕 차례. 땅을 흔들고 3분으론 불충분한 race. 분위기는 wild, Catch me on fire. 진짜가 나타난다 나나나나.
하나부터 열까지 모든 게 다 한 수위 모래벌판 위를 미친 듯이
สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้านะครับพบกับผมนะครับโจ้โต้สุงเนินพิธีกรคนเดิมนะฮะกับ
สวัสดีครับ ผมบิลบิลลี่เป็นพิธีกรภาคสนาม
ครับผม
featuring พิเศษครับ
นะครับวิลลี่นะครับวันนี้ก็มาเป็นพิธีกรพิเศษนะฮะสำหรับวันนี้เลยนะฮะเช้านี้นะฮะแม่อากาศครึ้มนะฮะแม่เหมาะกับการนอนต่อจริงๆนะฮะ <laughs> แต่ว่าทุกคนก็มีหน้าที่นะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยนะฮะเราก็จะพาทุกท่านนะฮะไปยังสถานที่ก่อสร้างนะฮะว่างานเนี่ยมันดำเนินไปถึงเท่าไหร่แล้วนะโอ้โหแล้วก็เราก็จะไปสัมภาษณ์นะครับนะฮะบางคนนะครับที่เขาทำงานเอ๊ะเขาจะเป็นยังไงนะครับเขามีหน้าที่อะไรบ้างนะฮะครับแล้วก็ช่วงที่2มีอะไรบ้างครับคุณวิลลี่ครับ
ครับผม ช่วงที่สองนะครับก็เราก็จะสัมภาษณ์พิเศษนะครับ
สัมภาษณ์พิเศษเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็คือ ทีมงานฝ่ายสถานที่ทุกคนนะครับว่าเขามีชีวิตความเป็นอยู่เป็นอย่างไร มีหน้าที่อะไรทำอะไรในแต่ละวันนะครับเขาแล้วก็เขามีและที่สำคัญเขามี
อ่า อ่า
สถานที่เนี่ยมีความสำคัญกับค่ายของเราอย่างไร ครับผม
นะฮะครับผมก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงฮะก็เชิญติดตามพวกเรามาได้เลยนะฮะครับผมมาเลยครับติดตามมาเลยครับ
ครับผม
ไม่ได้นะครับครับผมสวัสดีครับครับผมนะฮะครับผมชื่ออะไรครับผม
ชื่อปาร์คครับ
ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อปาร์คครับ
ชื่อปักนะฮะนะฮะพี่ปักนี่มาจากที่ไหนครับผม
มาจากเกษมบัณฑิตครับ
อ๋อมาจากเกษมบัณฑิตนะฮะพี่อยู่ปีที่เท่าไหร่แล้วครับ
ปีสองครับ
อ๋อตอนนี้พี่ทำอะไรครับผมเห็นพี่ยืนเฉยๆอยู่อย่างนี้นะฮะคนอื่นเขาทำการทำงานกันทำไมพี่ไม่ทำฮะ
อ๋อ ครับผมคนทำงานครับ
โอเคครับ
งานผมก็ทำงานครับ
อ๋อทำงานนะไม่ใช่คนอู้งานอย่างเมื่อวานใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
นะฮะโอเคนะผมอยากจะถามคำถามหนึ่งอะครับพี่
ครับผม
โทษทีนะ
รู้จักต๋องไหมครับต๋องไม่ควาครับ
สองครับ
ที่เป็นผู้ชายประเภทสองอะฮะ
อ๋อครับผม
ที่รักผมเองครับ
สมมติว่าถ้าเกิดน้องต๋องเนี่ยแอบชอบพี่นะฮะ
ครับ
โอ้พี่จะทำยังไงครับ
วอนตาเหลือกแล้วครับ
<laughs> อะไรนะครับอะไรนะ
วอนตาเหลือกครับ
<laughs> วอนตาเลือก
ครับ
อ๋อนะฮะโอ้โหนะแต่ว่าแม่หน้าพี่นี่
ครับ
เหมือนกับสันติกาโซล่ามากอะ
ครับหน้าผมเรียบร้อยครับ
<laughs> เรียบร้อยนะโอ้โหนะโอ้โหก็ตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่มากนะฮะใครที่อยากมารู้จักพี่เขาก็สามารถมาได้ใช่ไหมครับครับมาหาได้ทุกเมื่อครับเต็นท์อยู่ตรงไหนนะ
ครับ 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 เต้นอยู่ตรงล็อกสองครับ
<laughs> บอกเต้นด้วยนะนอกตองครับนะฮะถ้าเกิดติดตามนะสนใจนะสามารถมาได้นะครับผมโอเคนะครับขอบคุณมากครับพี่ป้าครับครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับสวัสดีทุกคนครับ
ครับผมและตอนนี้นะเราก็ได้นะผู้โชคดีของเราหนึ่งท่านนะที่จะทำการสัมภาษณ์ในวันนี้นะฮะเอาผมมิลลี่ครับเชิญเลยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมเจบิวตี้นะครับเป็นพิธีกรพิเศษนะครับคู่กับพี่โจ้ครับผม
ครับผม
นะครับพี่ก้าวครับ
นะฮะ
ครับพี่ก้าวทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อ ก็ให้สัมภาษณ์อยู่ครับ
ยืนอยู่ครับ
กับน้องมิลลี่นี่แหละครับ
อ๋อนะฮะ
อ๋อจริงๆแล้วขุดดินอยู่ครับกำลังทำพื้นอยู่ครับ
แล้วทำไมถึงออกมานะฮะ
อ๋อพอดีน้องๆเรียกร้องอยากได้สตาร์ดังนะครับก็เลยต้องออกมาซะหน่อย
สตาร์ได้หมายถึงยังไงครับพี่ครับ
อ๋อครับตอบไม่ได้เลยครับโอ้โหไม่ได้ทันนะครับ
แม่ ตอบไม่ได้แม่ คิดมุกไม่ทันนะก็แม่หน้าพี่ก้าวนี่ พี่ตื่นหรือยังครับผมอยากถามแล้ว
ฮะ ตื่นแล้วสิครับตื่นแล้ว
เอ อนะฮะแม่หน้าพี่นี่เหมือนอยากนอนตลอดเวลานะฮะ
อ๋อพอดีเหนื่อยครับจากการทำงาน
ครับผม ผมมีคำถามหนึ่งคำถามครับพี่ครับผมถ้าสมมติว่าพี่รู้ว่าพรุ่งนี้เนี่ยโลกมันจะแตกนะฮะพี่จะทำอะไร3อย่างบนค่ายนี้นะฮะ
ครับ ค่ายนี้เลยเหรอครับ
ใช่แล้วฮะ
ความจริงค่ายนี้เป็นค่ายที่สมบูรณ์มากเลยนะครับ
โอ้โหสมบูรณ์ผมก็ทราบนะว่าสมบูรณ์นะฮะ
มีความสุขทุกอย่างบนค่ายนี้ยกเว้นอย่างเดียวเท่านั้นครับ
แล้วเป็นอย่างนี้คือ
อะไรครับ
ไอ้หวอตอนเช้าเนี่ยแหละครับ
หัวตอนเช้าอ๋อนะ
ใช่ครับ สิ่งที่พี่อยากจะทำที่สุดบนค่ายนี้ก็อยากจะทำพวกเขาเนี่ยแหละครับ
อ๋อครับ
พี่อยากจะเอาขวด M150 นะครับ ที่ยังไม่ได้เปิดนะครับถ้ามันเปิดหวอนะครับพี่จะปาไปครับ
เอาไปทำไม ป๋าเข้าใจ
อย่างที่สองที่อยากจะทำครับ
ครับผม
พี่ไปซ้ำมัน
<laughs> โอ้ซ้ำแล้ว
ซ้ำมันครับ
กระทืบลงดีใช่ไหมโอ้
อย่างที่สามพอมันรู้ตัวพี่จะวิ่งหนี บนค่ายนี้แหละครับ
<laughs> ทำไมต้องวิ่งหนีด้วยล่ะครับ
มันเยอะครับมันเยอะเยอะเยอะ
<laughs> โอ้โหนะวันนี้ได้พี่ก้าวมานะแม่สนุกสนานเฮฮานะก็ทุกคนก็ขมักเขม้นกันทำงานฮะใช่แล้วนะ
อ๋อครับครับ ใช่ครับ ขอบคุณทุกคนครับ
ใช่แล้วนะครับค่ายนี้นะเราสร้างด้วยกันเราก็ต้องลงมือทำด้วยกันใช่ไหมครับครับผมขอบคุณมากนะสำหรับพี่ก้าวนะครับผมขอบคุณมากนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับพี่ สวัสดีครับนะฮะ
สวัสดีครับ
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮะจับไข่คุยกันนะฮะวันนี้นะครับพบกับผมนะฮะโจ้นะฮะโต้สึงเนินอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็พิธีกรรับเชิญนะฮะ
ครับผมบิลบิลลี่ โอแกนครับ
ตอนนี้เราอยู่กับใครครับผม
เยอะไป
ตอนนี้เราอยู่กับฝ่ายสถานที่นะ
ครับผม
โอ้เยอะไปครับเยอะไปครับโอ้โห
เยอะไปครับเดี๋ยวครับ
นะ
ฝ่ายสถานที่นั่นแหละครับเป็นกลุ่มชายฉกรรจ์
ก็คือ ใช่
ประจำของค่ายแห่งนี้นะครับ
นะฮะเขามีหน้าที่ยังไงนะฮะแต่ก่อนอื่นนะที่เราจะไปถามหน้าที่ของเขานะฮะ เรามา รู้จักชื่อของเขากันแต่ละคนดีกว่าครับเชิญครับคุณพี่ครับ
ครับผม ชื่ออะไรครับ ชื่อปอครับ
ชื่อปอฮะ
น้องออฟครับ วัดครับผม
อ่า
เอิร์ธครับ
น้องบอลครับผม ชื่อตินครับผม
ชื่อติน
แชมป์ดนตรีปีที่แล้วนะครับแชมป์ดนตรีปีที่แล้วนะครับ
ดนตรีอะไรครับดนตรีอะไรครับ
ดนตรีพวกทรงคืนนี้ครับผมแชมป์ปีที่แล้วนะครับ
เขาบอกว่าคืนนี้เนี่ยเขาจะมาเป็นแชมป์นะ
อย่าลืมไปเชียร์เพื่อน
แชมป์สองสมัยนะครับแชมป์สองสมัยนะครับ
นะฮะครับผม เรามาพูดถึงหน้าที่ของพวกท่านดีกว่านะฮะ
อย่าลืมไปเชียร์นะครับคืนนี้มีดนตรี
เดี๋ยวก่อนแล้วครับพอแล้วครับ นะให้พี่กรณ์พูดบ้างนะฮะครับผมก็ฝ่ายสถานที่ที่เขามีหน้าที่ยังไงนะขอเชิญคุณวัดนะครับ
ครับ ผมวัดนะครับเป็นประธานสถานที่นะครับผม คือสถานที่คือเราดูแลสถานที่ทั้งหมดครับผม
ดูแลยังไงครับผม
คือประมาณห้องน้ำท่อตัน ท่อน้ำแตกอะไรอย่างนี้พวกผมจัดการให้หมดอะไรอย่างนี้ครับผม ที่กางเต็นท์อะไรอย่างนี้ครับผม
แล้วผมขอถามหน่อยนะฮะถามคุณเอิร์ธก็ได้ถ้าเกิดสมมติว่า ถ้าเกิดสมมติว่าส้วมทั้งหมดเนี่ยมันตันหมดนะฮะแล้วคุณซ่อมไม่ทันเนี่ยนะฮะคุณจะมีวิธีการจัดการยังไงนะฮะ ครับผมกับเหตุการณ์อย่างนี้นะ
ใช้วิธีคลาสสิกครับ
ยังไงครับผม
ขุดหลุมครับผม
<laughs> คุณรู้แล้วครับ
หลุมแล้วฝัง
ใช่ครับ
โอ้โหนะฮะคือเตรียมเสียมเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> เดี๋ยว
พร้อมเสมอครับ
พร้อมเสมอใช่ไหมครับ
ขุดหลุมไว้เรียบร้อยแล้วครับ
โอ้โหขุดหลุมไว้เรียบร้อยแล้วนะโอ้โห
ถ้าขุดหลุมต้องพร้อมกับเขาแล้วเขาจะล้างยังไงครับ
นะฮะแม่นะแล้ว
หากิ่งไม้ครับผม
ถ้าเกิดเขาอยากล้างตูดเขาจะให้เขาทำยังไงฮะ
ก็กิ่งไม้ใบไม้ครับ
แถวนี้ใช่ไหมครับ
แถวนี้ครับหาเอาเองครับ
โอ้โหหาเอาเองเลยนะฮะแม่นะ อ่ะเรามา ถามน้องบอลดีกว่าน้องบอลดีกว่านะครับว่าเราขึ้นค่ายครั้งนี้เนี่ยนะฮะ
มาใคร
เรามากับใครเป็นพิเศษหรือเปล่าเรามี นะขอเชิญนะ เรามา
กับใครพิเศษนะครับโอ้
น้องปอ
ชื่อย่อว่าน้องปอหรือเปล่า
น้องปอปอ
เป็นใครนะฮะก็ต้องไปพิสูจน์กันเองนะสำหรับค่ำคืนนี้นะฮะครับผมก็น้องบอลนี่หน้าที่ประจำคืออะไรครับ
ทั่วไปครับก็หน้าที่ประจำอันดับแรกครับล้างส้วมครับตอนเช้า
ล้างส้วม
ล้างส้วม
อ๋อ
แล้วต่อไปก็ช่วยเพื่อนๆทำงานครับผม
อ๋อทำงานฮะ ครับน้องตีนครับครับผมก็เห็นจับไม้นี่ฮะ ไม้นี่คือไม้อะไรครับผมอยากทราบจริงๆนะฮะว่าคุณเอามาทำอะไรครับ
ไม้ไผ่ครับ
อ๋อครับครับผมแล้วไอ้ที่คุณร้อยเชือกเนี่ยคุณต้องการจะทำอะไรครับ
อ๋อเอามาไว้จับหมาครับ
จับหมา
ครับ
เอ้าแล้วทำไมต้องจับหมาด้วยฮะ
มันคุ้ยขยะครับ
อ๋อคุ้ยขยะนะฮะก็คือ
และที่สำคัญนะเมื่อคืนผมกำลังนั่งกินกันอยู่นะครับมันเดินมาจากไหนไม่รู้มันงาบข้าวผมเรียบร้อยเลยครับเลียคาถ้วยเลยครับ
สะอาดเลยครับผมไม่ต้องล้างเลย
โอ้โหนะแม่ขนาดนั้นเลย
แต่ก็ไม่รู้นะครับว่ามันกินก่อนที่พี่โตจะมากินหรือว่ากินทีหลัง
ไม่รู้ว่าพี่โตมากินหรือเปล่าครับผม
พี่โตกินแล้วมันมากินหรือว่ามันมากินแล้วพี่โตมากินผมก็ไม่รู้นะครับ
นะฮะ ก็มาถึงน้องอ้อมนะฮะ รู้สึกว่าจะเป็นน้อง
เจคอบ
ปีหนึ่งนะฮะคุณดีหนึ่งคนนะฮะ
โชก้า
นะฮะ
โชก้า
โอ้โห ถามอย่างนี้ดีกว่า คุณคิดยังไงที่ว่ามีแต่คนใช้คุณนะ
GB
คิดยังไงเหรอครับผม
ต้องหัวเราะคุยกันเลยนะ
คุยเลยครับ
ก็ไม่คิดยังไงครับถือว่าช่วยพี่ๆเพื่อนๆนะครับผม
เนี่ย
รู้สึกว่าคุณหล่อมากครับ
ตบมือหน่อยสิครับ
โอ้ย
นั่นที่ตอบดี
มีคนถามมาว่า ออฟจริงหรือเปล่าที่น้องออฟยังซิงอยู่
เอาแล้ว
เอา
เอา
ซิงข้างหน้าสิ
ถ้าถามเรื่องซิงนะครับผม ต้องมาพิสูจน์เองครับผม
แม่ขนาดนั้นเลยนะ นะครับนี่นะ
ผู้ชายคนไหนเข้าน้ำก็คือระวังน้องเขานะครับ น้องเขาอาจจะไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะครับ อาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับ
อาจจะโดนลากเข้าเต็นท์ได้นะครับ
นะฮะ
ผมมาดูว่าเขาหนาวไหมอะไรไหม
จะได้ผ้าไปบังตูดให้เขา
ครับผมเรามาถามน้องวัดอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็คือน้องวัดเนี่ยเป็นหัวหน้าของฝ่ายสถานที่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ของเรามีแฟนหรือยังครับ
ไอ้ยะ
ไอ้ยะ
เอาแล้วเฮ้ย
ไอ้
ไม่ได้ขอตอบแล้ว
มีแล้วมีผมขอตอบแทนนะ
มีไปแล้วนะ
เด็กนิเทศปีหนึ่งครับ
โอ้
ยคนลำปางครับคนลำปางด้วยนะครับเด็กนิเทศปีหนึ่งครับ
ตัวเอ็มครับตัวเอ็มครับ
ผมบอกเลยครับอะไรครับแฟนคุณพลวัฒน์นี่โหดมากนะครับใครอยากก็ไปยุ่งกับคุณพลวัฒน์นะครับ
ครับผมก็อยากทราบว่าพวกท่านเนี่ยขึ้นมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่แล้วฮะ
วันที่20
โอ้วันที่20นะฮะก็คุณขึ้นมาคุณก็ทำงานอะไรบ้างครับผม
จริงๆ19ครับผม
อ๋อจริงๆ19
แต่ขึ้นลงครับผม
อ๋อขึ้นลงนะฮะครับ ก็มาถามน้องปอหน่อยนะนั่งนิ่งๆเงียบๆอย่างนี้นะปิดท้ายเลยนะ The Killer นะ
นะครับ
ไม่ทราบว่าน้องปอเนี่ยนะฮะ ก็คือหน้าที่ของท่านคืออะไรครับในฝ่ายสถานที่นะฮะ
จับหมาไหมครับ
โอ้จับหมาทั้งวันเลย
พี่ปอเป็นมือซอยครับ
มือซอยซอยอะไรครับ
ซอยกันไกลครับ
ซอยกันไกล หรือว่าซอยอย่างอื่น
กันอย่างอื่นหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวนะครับผมเห็นว่าก่อนหน้านั้นก่อนที่จะจับมานะครับเป็นนักฆ่าด้วยนะครับ
นักฆ่ายังไงครับ
นักฆ่าหญ้าครับ คือที่เห็นเลยว่าใช้เครื่องตัดหญ้าตลอดเลยครับ
อ๋อนะครับ
ฆ่าหญ้าไปทั่วบริเวณค่ายนะครับ
ครับผมแม่นะฮะ แม่สำหรับตอนนี้เนี่ยเราก็ขอขอบคุณนะครับฝ่ายสถานที่
너무나 푸르니까 아무것도 묻지 말란 말이야 느끼란 말이야 내가 누군지
심장 소리에 맞게 뛰기 시작해 막이 끝날 때까지 yeah. I can't baby don't stop this 오늘은 타락해.
미쳐 바락해 가는 거야.
Wow, fantastic baby. Dance. I wanna dance, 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 dance. Fantastic baby. Dance. I wanna dance, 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 dance. Fantastic baby. Boom shakalaka, boom shakalaka, boom shakalaka. Dance, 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 dance. Shakalaka, boom shakalaka, boom shakalaka. Dance, dance.
날 따라 잡아볼 테면 와봐. 난 영원한 딴따라. 오늘 밤 금기란 내겐 없어 mama. Just let me be your lover. 이 혼란 속을 넘어. 나나나나나.
머리끝부터 발끝까지 비주얼은 쇼. 내 감각은 소문난 꾼 앞서가는 척.
남들보다는 빠른 걸음 차원이 다른 젊음 얼음 얼음 얼음
Hold up. 나나나나나.
네 심장 소리에 맞게.
오빤 강남스타일.
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราสองคนในรายการ
บวกไปเรื่อยนะฮะกับผมนะฮะโจโต้สูงเนินคนเดิมนั่นเองนะฮะ
และน้องเดือนไม่อะไรค่ะ
ใช่แล้วนะฮะ
เอ๊ะพี่โจแล้วรายการป่วงไปเรื่อยนี่คือรายการยังไงอะคะ
ครับผม อ๋อนะฮะรายการป่วงไปเรื่อยเนี่ยเป็นรายการใหม่นะที่เราคิดค้นขึ้นมานะฮะสำหรับค่ายนี้เลยนะ ก็เราจะสอบถามนะฮะบุคคลในค่ายนะนี้นะฮะที่มีความเกรียนนะฮะใครไม่เกรียนเราไม่ถามนะฮะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าในค่ายนี้ใครจะเกรียนกันบ้างนะคะ
ใช่แล้วนะครับ
강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자.
ตอนนี้เราก็เจอแล้วค่ะ คนเกรียนของเราแล้วค่ะด้านนี้ค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหเจอแล้วครับคนเกรียน
ค่ะชื่ออะไรเหรอคะ
ครับปอครับ
ชื่อปอ
ชื่อปอมาจากมอะไรคะ
เกษมบัณฑิตครับ
เกษมบัณฑิต
อยู่ปีอะไรคะ
ปีหนึ่งครับ
ชื่อพ่ออะไรคะ
ชื่อพ่อ
ไม่ทราบครับ
<laughs> ไม่ทราบชื่อพ่อนะ
ค่ะไม่ทราบนะคะ
ผมมีคำถามเกรียนเกรียนอยากถามคนเกรียนเกรียนอย่างปอหนึ่งคำถามนะฮะ
ครับ
ว่าวันนี้คุณใส่กางเกงในสีอะไรครับ
สีดำครับ
เราขอดูนะคะ ถ้าเกิดไม่จริงนะคะ เราจะมีกฎลงโทษนะคะ
นะฮะ
ครับ
เอา
โชว์กล้าโชว์ไหมคะ
กล้าโชว์ไหมกล้าโชว์ไหม
ออกสื่อนี่ครับ
ไม่ออกค่ะ เดี๋ยวเราเซ็นเซอร์ให้ค่ะเดี๋ยวเซ็นเซอร์ให้
ใช่นะฮะ นะ
สีดำครับสีดำ
สีดำสีดำไหมสีดำ
สีดำไหม
เอ้ยสีดำจริงๆครับสีดำเกลียดได้ใจ
และน้องเขาก็เกรียนจริง ๆนะคะสามารถเปิดให้เราดูด้วยนะคะ
ใช่แล้ว ครับผมแม่ต้องขอบคุณเลยเอ้ยก่อนหน้านั้นนะฮะครับผม
เราจะขอ3คำค่ะ
ให้กับตัวเอง
ครับ
เกงในดำครับ
<laughs> เกงในดำ
เกงในดำและถูกจริงๆด้วยนะคะสำหรับนี้เอ้ยก็ขอบคุณน้องปอนะคะที่ร่วมความเกรียนกับพวกเรานะคะขอบคุณค่ะ
นะ ใช่แล้วนะขอขอบคุณมากนะ <laughs> ครับผมขอบคุณมากครับแล้วตอนนี้เนี่ยเราก็เจอคนเกรียนอีกแล้วในอีกหนึ่งคนนะเราไปติดตามชมเลยนะไปเลย สวัสดีครับ ครับผมสวัสดีครับนะฮะ ครับผม ชื่ออะไรครับผม
ชื่อแบงค์ครับ
อ๋อชื่อแบงค์นะฮะ นะครับมาจากมหาวิทยาลัยอะไรครับผม
ก็เกษมบัณฑิตครับ
เกษมบัณฑิตนะ
ทำไมพูดไม่ชัดนี่
ไม่ช่วยดิฉัน เรามาจากไหนเนี่ย จากใต้อ๋อจากใต้นะฮะโอ้โหนะฮะแม่ชื่อเราชื่ออะไรฮะ นะฮะ ครับผมนะฮะคำถามเกรียนๆนะฮะก็เรามีคำถามเกรียนๆนะฮะสำหรับคนเกรียนๆอย่างน้องนะฮะน้องแบงค์นะฮะว่านะฮะ เราขึ้นค่ายมาเป็นจำนวน3วันแล้วใช่ไหมครับคือเราสโตกไปแล้วกี่น้ำ
ยังครับ
ยังนะ
ยังนะคะ
ยังนะ
รู้ไหมคะว่าสโตกแปลว่าอะไรนะคะรู้ไหมคะ
รู้ใช่ไหมครับนะฮะโอ้โหนะฮะสำหรับ
เรายังไม่เคยนะคะใครจะจัดให้เขาก็เชิญเลยนะคะ
สำหรับค่ำคืนนี้นะฮะแม่นะฮะก็ขอขอบคุณมากนะสำหรับน้องแบงค์นะฮะครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
และนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะคะชายฉกรรจ์ในค่ายของเรานะคะและซึ่งมีความเกรียนมากนะคะเดี๋ยวเราจะไปถามพวกเขาถึงคำถามเกรียนๆกัน
ใช่แล้วครับสำหรับผู้ชายเกรียนๆเหล่านี้นะฮะครับผมติดตามมาได้เลยครับครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดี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 ครับนะ
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่เหรอคะ
อ๋ออันนี้อู้งาน
อู้งานเหรอ
แม่อู้งานนะอันนี้คงไม่ได้อู้นะฮะนี่นะโอ้โห
วันนี้เราจะมาถามคำถามเกรียนๆ
ใช่แล้ว
นะคะ
เราจะมีไหมครับแต่ก่อนอื่นเราขอทราบชื่อของพวกท่านก่อนนะฮะว่าท่านเนี่ยมีชื่อว่าอะไรบ้างนะฮะ นะครับ
คนแรกเลยค่ะ
คนแรกเลยครับเสื้อเขียวครับผม โอเว่นนะฮะนะมาจากที่ไหนครับ
พยัคฆ์ปี3ครับ
อ๋อพยัคฆ์ปี3นะฮะอ๋อมีเมียแล้วนะฮะไม่ถามนะ
ออกสื่อทำไม
ไม่ครับไม่ใช่โอ้แม่ครับนะครับ อันนี้คือรู้จักกันมาก่อนครับผมนะตอนประถมเรียนด้วยกันนะ
ค่ะชื่ออะไรเลยค่ะ
แม็กชื่อพ่อชื่ออะไรครับ
ไม่บอก
นะ ครับชื่ออะไรครับผม
ชื่อตั้มครับ
นะฮะ
ด้านหลังค่ะด้านหลังค่ะอย่าบังกล้องค่ะ
ชื่อเติ้ลนะฮะ
ชื่ออะไรคะ
สุดหล่อนะฮะ
ชื่อออฟครับ
อันนี้เขาไปยุ่งนะมีเมียแล้วนะ
ชื่ออะไรคะ
ให้เดาครับ
ชื่อให้เดาชื่อให้เดานะโอ้โหพี่ให้เดาสวัสดีครับ
ชื่อให้เดา
พี่ให้เดามาจากที่ไหนฮะ
มาจากหอ
นึกว่ามาจากบ้านนะไม่ใช่
ครับพี่ตอน
พี่ตอนอะไรฮะอ๋อพี่ตอดตอดตอด
ค่ะคำถามของเรานะคะพี่โจถามเลยค่ะ
ครับพวกท่านทั้งหลายครับแม่ฟังทางนี้ก่อนนะครับผมมีคำถามเนี่ยคำถามเกรียนๆสำหรับคนเกรียนๆอย่างพวกท่านนะหนึ่งคำถามนะผมจะถามว่าท่านคิดยังไงกับคนแกะป้ายนะสำหรับแค่นี้ครับผม ก่อนเลย
ครับขอสามคำเลยครับ
โดยขอสามคำเลยครับ
ขอเชิญคนนี้ก่อนเลยครับ
ฝั่งนั้นเลย
พี่ส้มโอครับ
พี่ส้มโอนะมันเกี่ยวอะไรกับคนแก่ป้ายนะ ไหมครับ
เดฟหล่อมากนะคะ
เลียตลอดเวลา
คนต่อไปเลยค่ะพี่โจ
พี่เติ้ลครับ
พี่ใบเตยก็แล้วกัน
พี่ใบเตยนะคะ
สำหรับเติ้ลนะครับ
อ๋อผมครับ
สามคำสำหรับคนแกะป้ายครับผม ได้คิดได้คิดได้
ส่ง message มาบอกนะคะ
อ๋อเดฟสั้นมากครับ
เรื่องสั้นมากอะไรสั้นนะเราต้องเป็นติดตามนะสำหรับคืนนี้นะ
ซูมเลยซูมเลย
ซูมเลยนะ
บูดากอน
เรียกร้องบูดากอนนะ
ให้เราเหรอคะ
สำหรับคนที่ดำที่สุดในค่ายนะฮะ
โอ้โห พี่โดม สามคำใช่ไหมครับ
ใช่แล้วครับ
พี่ดอกไม้
พี่ดอกไม้นะ
ชื่อดอกไม้เยอะแยะมากมาย
แล้วคนสุดท้ายนะ
นั่งสบายครับ
นั่งสบายแม่บอกว่าพี่เดฟนั่งสบายเกินไปแล้วนะฮะแม่คนอื่นทำงานก๊อกๆแน่แต่ก็ไม่ใช่นะนะ
ถ้าผ่านไปเจอก็
และนี่นะคะก็คือสามคำให้กับคนแกะป้ายนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูคนเกรียนคนต่อไป
ครับผมขอบคุณมากสวัสดีครับแม่แล้วเจอกันอีกครั้งหนึงนะแล้วตอนนี้เราก็เจอบุคคลที่เกรียนที่สุดในค่ายนะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะแม่นะฮะเป็นใครฮะติดตามมาเลยครับผม
ตามเลยค่ะ
เนี่ยติดตามมาเลยครับ วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเฮ้ยดีมากนะสวัสดีครับพี่โซครับ นะโอ้โหครับอันนี้ครับผมอันนี้พี่โซครับเรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับใช่ไหมครับนะครับพี่โซเนี่ยเป็นนายกสโมสรใช่ไหมครับ
ครับผม
ของมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตใช่ไหมครับ
ค่ะสำหรับคำถามนะคะพี่โจ
ครับพี่โซนะฮะแม่ร่างกายรูปร่างใหญ่อย่างนี้นะฮะพี่โซแต่งงานหรือยังครับ
ยังครับ
อ๋อยังนะฮะ
ยังไม่ได้แต่งนะคะยัง
แต่ว่าเรามีคำถามเกรียนสุดยอดอีกคำถามหนึ่งนะฮะ พี่โซรู้จักพี่โตนายกสโมของมหาวิทยาลัยพายัพนะฮะ
รู้จักครับ
อ๋อพี่โตลองทายสิครับว่า พี่โซ
พี่โซลองทายสิคะว่าพี่โตอายุสักเท่าไหร่
ใช่แล้วครับผม
33ครับ
33โอ้โห
33นะคะ
พี่โตนะทายอายุพี่โตนะว่าอายุ33 ปีนะ นะโอ้โห
ขอ3คำค่ะให้กับตัวเอง
ใช่แล้วครับขอ3คำให้กับตัวเองครับ3คำ
ให้กับตัวเอง
ไอ้ยันนา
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 งั้นขอบ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ก็เจออีกคนนะคะที่เกรียนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าเป็นใคร
ใช่ครับตามมาเลยครับเอาไปแล้ว ไอ้พี่เกณ ได้ ล้อเล่นเฉยๆนะสิ่งที่เราจะสัมภาษณ์นะครับคนคนนี้ครับคนคนนี้ครับคนคนนี้ครับ โอ้โหนะ
ไม่ได้ถามหมดเลย
แม่นะแม่เราวิ่งมานี่มีแต่คนดีนะกับรายการป่วงไปเรื่อยของเรานี่เองนะฮะแม่นะฮะเราอยากทราบว่าท่านชื่ออะไรครับ
ชื่อไม้ครับไม้
อ๋อฉายาไม้ทุยนะฮะไม่ใช่นะ ขอโทษด้วยนะครับผม พี่ไม้นะพี่ไม้อยู่ปีอะไรครับผม
ปี 4ครับปี 4
อ๋อปี 4ครับผมพี่จะต่อเนื่องไหมครับ
ผมจะได้เป็นเฟชชี่ปีเปอร์ต่อ
นะ นะฮะแม่ผมมีความถามกินเกียนนะฮะสำหรับคนที่เกรียนที่สุดอย่างพี่นะ ก็คือผมอยากทราบว่า ชื่อแฟนพี่ชื่ออะไรครับ
เดี๋ยวนึกก่อน
ไม่มีไม่มีแฟนนะ แล้วคำถามสุดยอดของเรานะน้องเดือนครับ
พี่ไม้คิดยังไงคะที่เกิดมาหัวเถิก
ใครไม่บอกครับหัวเถิกครับเรียกผมบางครับ
ผมบาง
งั้นพี่คิดยังไงกับการที่พี่หัวบางครับ
หัวบาง
ผมบางผมบางผมบาง
ผมบาง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวนี้วิทยาการล้ำไกลแล้วครับเดี๋ยวไปทำหมอช่วยได้ครับหมอช่วยได้
นะพี่ครับ ผมขอ3คำสำหรับการที่พี่ผมบางครับ
3คำผมบาง ผมคือบางจริง
เฮ้ย โอ้ มีเพื่อนเยอะ
ถึงแม้ว่าเขาจะหัวบางไม่ให้ผมบางแต่ว่าเขามีเพื่อนเยอะ
ขอบคุณค่ะต่อไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับพี่แนนสวัสดีครับ
เดี๋ยว
อย่าดีนะ
อย่างนี้นะคะ
นะ
นี่นะคะแม่ครัวของเรานะคะชื่ออะไรคะ
ชื่อแนน
อ๋อชื่อพี่แนนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รายการของเรานะคะ ก็จะถามพี่แนนนะคะว่า
ถามว่า
ขึ้นค่ายมา4 วันเนี่ยพี่แนนโกนขนจักรแร้ พี่แนนโกนหรือยังคะ
พี่แนนโกนหรือยังครับ ความจริงครับผม
โกนแล้ว
อ๋อโกนแล้ว
โกนตอนไหนครับโกนตอนไหน
โกนเมื่อไหร่คะ
โกนตอนเช้านะ
แล้วมีใครช่วยโกนไหมคะ
โกนเอง
อ๋อโกนเองนะคะยาวประมาณกี่เซนคะ ยาวประมาณกี่เซนคะ
ไม่ถึงค่ะ
อ๋อ งั้นขอ3คำให้กับขนจักรแร้ของตัวเองค่ะ
นะฮะ3คำ
ยังไม่โผล่
ยังไม่โผล่
ยังไม่โผล่นะคะขอขอบคุณพี่แนนนะคะ
ขอบคุณแม่ครับ
오며 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전
รายการ ป่วง
ไปเรื่อยนะฮะ
ของเราก็จบลงไปแล้วนะคะ แล้วไปติดตามกันในวันพรุ่งนี้ว่าของเราจะเป็นรายการ
อะไรนะฮะ บ๊ายบายครับผมลาก่อนครับ ครับผมอันนี้ก็คือช่วงของนิติศาสตร์ห้าวเป้นะแม่เราก็แกล้งคนไปเรื่อยนะฮะเพราะว่าไม่มีอะไรทำนะฮะ
เกรียนเล็กน้อยนะคะสัมภาษณ์เขาหน่อยนะคะ
ใช่แล้วครับคนที่นอนนี่ชื่ออะไรครับผม
ชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรครับ
บอลครับ
ชื่อบอลนะฮะแม่รู้สึก
แอบอู้งานมันนอนหลับนี่เองนะคะ
เมื่อคืนทำงานหนักนะฮะ
ครับหนักครับผม
อ๋อแม่นะฮะก็เลยมานอนพักนะฮะอ๋อนั่งเฝ้ายามแม่โอ้โหเขานอน เมื่อไหร่ครับ
ยามเท่าเลย
ตอนประมาณตี 4ครับผม
โอ้โหนอนตี 4นะ
สงสารนะคะฝ่ายสถานที่ของเรานะคะ
ใช่แล้วนะแม่เราก็ไม่ว่าอะไรนะครับแม่เมื่อกี้ก็ขอโทษด้วย
หลับต่อนะคะหลับต่อค่ะ
หลับต่อครับเจอหลับต่อแล้วครับขอบคุณมากครับผมเจอกันนิติศาสตร์ท่าเป้ต่อไปนะ
Bells on bobtail ring, making spirits bright.
What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
และนะฮะเนื่องจากพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันคริสต์มาสนะหรือ
Christmas Day
นะฮะแล้วเรานะฮะก็จะมีกิจกรรมนะฮะที่ทุกคนรอคอยนะฮะก็คือกิจกรรมแลกของขวัญนะฮะในคืนวันพรุ่งนี้นะฮะถ้าใครสนใจนะสามารถนำของขวัญนะฮะของท่านนะมาลงทะเบียนเพื่อแลกกับทุกคนในค่ายได้นะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกัน
막이 끝날 때까지 yeah. I can't baby don't stop this 오늘은 타락해 미쳐 발악해.